ต้องขอต้อนรับพี่วิรัชเนินทองหรือว่าพี่น้อยครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อตอนนั้น
เห็นตามโฆษณาก็น่าสนใจ ก็ทดลองมาใช้ดูแต่มันก็ไม่ผิดหวังครับที่เอามาใช้แล้ว
นี่ไงพอมาใช้ปุ๊บมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
ก็ อันดับแรกก็คือดูจากรากดูจากลำต้นแข็งแรง สร้างรากดีแล้วก็ใบตั้ง
แมลงศัตรูพืชที่เราเคยเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่
น้อยลงแทบจะไม่เจอครับ
ปีที่ผ่านมานี้นะฮะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของต้นทุนจากที่พี่ต้องบอกจ่ายค่ายาเนี่ยครั้งละหลายหลายพันเนี่ย
ก็รอบนี้ 3,000 จบ 40 ไร่
แค่ค่า
แค่ค่าเพียว
อย่างเดียว
อย่างเดียว
40 ไร่นี่คือจบเลย
จบเลย
แอบกระซิบด้วยว่าใช้ปุ๋ยน้อยมากน้อยเท่าไหร่ฮะ
ไม่ถึง20 ลูกครับ
โอ้โห นี่ลดไปเกินครึ่งอีกนะ
ครับ
มันไม่ใช่ครึ่งนะเกินครึ่งนะ
ครับ
คือปกติหนึ่งไร่เขาจะใช้ปุ๋ยกี่ลูก
ถั่วเฉลี่ยไร่ละลูกครึ่ง
ไร่ละลูกครึ่ง ครั้งหนึ่งในการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ ประมาณเกือบ60 ลูกได้
ครับ
พวกยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีต่างๆใช้น้อยลงไหม
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้เลยโอ้โหไม่ได้ใช้เลยนะ
ไม่ได้ใช้จริงๆครับ
แสดงว่าเพียวเอาอยู่ ถูกไหมฮะ
ครับ
ประทับใจมา 7-8 ปีแล้วทำไมไปเปลี่ยนใช้ของแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นนะ
หลงเซลล์ไงครับ
หลงเซลล์เอายังไงอ่ะ
หลงเซลล์ หลงโปรโมชั่นหลงโปรโมชั่นของแถม
เขามาพูดเลย เอา เหรอ
ของแจกถ้าคุณพี่ไม่มีเงินไม่เป็นไรเก็บเกี่ยวจ่ายกัน
ก็คือเอาของไปก่อน
ตรงนั้น เอาของไปก่อนลงก่อนใช้ก่อน
ใช้ก่อน แล้วใช้แล้วก็เลยสั่งเขามาใช้
ครับ
เท่ากับว่าใช้เพียวมา 7-8 ปีแล้วก็เลยหยุดใช้เพียวไปเลย แล้วไปใช้ตัวอื่นประมาณนานเท่าไหร่พี่
ครับ ก็ปะปายไม่ได้ผูกพันเป็นบริษัทไหนบริษัทนั้นนะ มีเซลล์ใหม่มาก็รับเรื่อยรับเรื่อยรับเรื่อย ก็
ก็คือลองไปเรื่อย
ลองไปเรื่อยๆ มานึกย้อนหลังเปรียบเทียบกับที่เราใช้เพียวหนึ่งตอนแรก มัน ไม่ชัวร์ไม่ work เหมือนกับใช้เพียวไง
อ้าว
คือเพียวนี่คือครั้งสองครั้งจบเลย แต่ใช้ของเขานี่อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
อยู่ เหมือนจ่ายไปเรื่อยๆแล้วเสียเงินไปร่วมๆกี่บาทเนี่ยใช้แบรนด์ตัวอื่นของอันอื่นเนี่ย
จ่ายไปเรื่อยๆ โอ้เยอะกว่าเพียว3 เท่าครับ
โอ้
ต่อครั้งนะ
แล้วตอนนั้นสู้ไหวได้ไงอ่ะ
ก็ ไปเรื่อยๆก็ถูถูถอยๆกันไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ไหวแล้วหมดที่จะไปแล้วหันหาเพียวอย่างเก่าครับ
เหรอหมดที่จะไปคือมันไม่ไหวแล้ว มันสู้ไม่ไหวอ่ะ
ตัว สู้ทั้งเงินไม่ไหว แล้วก็สู้ทั้งคุณภาพไม่ร้อยไง
โอ้โห นี่ไงก็สู้ใช้เพียวไม่ได้
สู้ไม่ได้ครับ
และพอเลิกใช้ตัวอื่นกลับมาใช้เพียวใหม่ความรู้สึกที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงฮะ
ก็ สบายใจขึ้นมากเลยครับ
ยังไงพี่เล่ามาเลย
ทั้งสบายแรงทั้งสบายใจ ต้นข้าวสดใส เจริญเติบโตไว ต้านทานโรค
ครับ
พวกแมลงไม่มาใกล้มองดูแล้วพวกแมลงไม่มีตอมใบตอมรวง
ครับสรุปเลยดีกว่าว่าหลังจากใช้ตัวอื่นแล้วแล้วก็ใช้เพียวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
โอ้แตกต่างกันฟ้ากับดินเลยครับ
ฟ้ากระดินใครฟ้า
เพียวฟ้าครับเพียวฟ้าครับ
ฟ้าและใครดินใครดิน
ตัวอื่นครับ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปครับ
เพราะฉะนั้นใช้เพียวก็คือแตกต่างฟ้ากับดินอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ
ผมแต่ว่าแตกต่างมากนะ
มากครับ
ยังแล้วประทับใจอะไรในเพียวบ้าง
จะว่าประทับใจก็ ความ work ของเขาเนี่ยคือเห็นผลทันตา
ทันตาเลยเหรอ
ทันตาครับ
ก่อนใช้เพียวหรือใช้ตัวอื่นเนี่ยนะเสียเงินค่านู่นค่านี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วพอใช้เพียวมาแล้วมันลดลงมาเท่าไหร่ เอา
40 ไร่ประจำทุกปี40 ไร่นี่ตกประมาณ 80,000
80,000เอาแต่แสนนึงอะเอา
ครับ
แล้วพอใช้เพียว
ก็ พอใช้เพียวก็เสียค่าปุ๋ยไม่ถึง20 ลูกครับ
ไม่ถึง 20,000 ให้ 20,000
ครับแล้วมาเสียค่าเพียวอีกแค่ 3,000
อ่ะให้เลย 25,000 25,000
ครับ
กับ 80,000 ถึง 100,000 คุณผู้ชมเลือกเอา
ถ้าใครอยาก ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต หันมาหาเพียวครับ คุณภาพดีจริงครับ รับประกันได้อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว